ลงไป อ๋อ ดันไม่แรงไปข้างหน้าหน่อยล็อกไม่แรงไว้ไม่แรงไม่ต้องเอาออกไว้งั้นแหละ พอถอดล้อนี่ออกก่อน เอาไม้นุ่นล้อหลังก่อน นู่นไม้นี่แน่ นู่นไม้มีอยู่แล้วเอามาทำไมนี่มันก็ได้กันแน่เอาข้างเดียวพอข้างนู้นไม่ต้องยุ่ง นู่นล้อหลังอ่ะ อันเดียวพอ อันนี้ไว้นี่แหละอันหนึ่งนะ แค่นั้นพอแล้วมา โยกรถดูหน่อยดิโยกแรงๆเลย ฟังฝาโปงทับมือ พอ ลงตะเข้ลงไป ลงอีก พอล็อกไว้ล็อกงั้นแหละพอแล้ว เบอร์19ถอดล้อออก ในบล็อกนี้นี่บล็อกถอดละ ยิงออกเลย นอนใช่ไหม โอ้ พอยิงตัวหนึ่งดูดิ ยิงไอ้ตัวบนสุดอ่ะ พอ เบียร์สุดจัดเบียร์
หลับไปไงเว้ย
หยอดน้ำมันก่อนดิมึงไม่หยอดน้ำมันเหรอ
แล้ว
ถอดออกก่อนไม่ใช่ถอดอันนี้ออกก่อนถอดสายลมออกก่อน จับสองมือกด ยิงเลย ออกแล้วยิงเลย ลูกบอกเบอร์19ฮะ ตั้งข้อเบอร์ เอาล้อไปวางใต้รถเผื่อรถมันล้ม เอาไปห่างๆเลยน็อตล้อ ไม่ไปไว้ใต้รถเลยเอามือตีแรง แรงเลยไม่ออกหรอกเขาตีเขายิงมันแน่น เอาค้อนมาทุบไว้ไม่ออกหรอก ทุบจากข้างในเลย เอายิงน็อตยิงไอ้ ล้อมาจนตายหมด นี่ไม้นี่ วางทีเลยวางกับพื้นเลยแล้วตั้งขึ้นเนี่ย ก็ออกแล้ว ไว้ใต้รถ โอ้มีการโหลดมาอีกมันจะโหลดมาทำไมวะ โอ้ยมีการใส่ตัวโหลดมาอีกเลย กินลูกหมากหมดเลยเนี่ยเห็นไหม ลูกหมากแตกหมดเนี่ย ตรงล่างมันไม่ได้ ไอ้โชว์มันไม่รับน้ำหนักทำให้ลูกหมากแตกหมดเนี่ย เรียกพื้นที่ไปลากไอ้เหล็กมันมาเหล็กนั่นน่ะ นี่ถุงมือนี่ ใส่ถุงมือด้วยเลย ลากมาตรงนี้เคลียร์เอาตะเข้ออกก่อนก็ได้ เอาลากไป ลากมาลากมา พอมาลากทางนี้ก่อน นี่ลากมาหาล้อเนี่ย ลากมา งั้นแหละลากมาเนี่ยอีก เอา ครั้งนี้ถูกแล้ว ลากไป ลากไปหาสามขาเนี่ย พอว่าดันนี้ไปหาคัสซีไปดันไปตรงเดี๋ยวจะเอาโซ่มัดตรงนั้น อีก ใต้คัสซีใต้ปีกนกอ่ะพอให้มันอยู่ตรงกลางเลย เนี่ยตรงกลางบนหัวเอามือจับเลย นี่เอามือจับไอ้ปีกนกคัสซีบนนี่เนี่ยแค่นั้นพอ ทำขาโดนไหมพอบอกให้โดนคัสซีเดี๋ยวจะเอาลวดมัดเอาเชือกเอาโซ่มัดตรงนั้น อีก พอแล้ว เอาโซ่ข้างหลังมาเดี๋ยวมัดนี้ ถอดโซ่เลย โซ่นู่นหลังรถอ่ะ เห็นไหม ตรงนี้มองจากข้างบนเนี่ยนะ เนี่ยมองจากข้างบนนี่ จะห่างอยู่ ห่างประมาณนักกี่ ห่างน้อยเนี่ยขนาดนี้เลยเห็นไหมห่าง ถอดเลยไม่ใช้แล้ว มองตรงนี้ห่างมองทางนู้นดิทางนู้นนิดเดียวเห็นไหม ที่มองจากด้านนี้เห็นไหมอันนี้ชนนิดเดียวเอง ชนเลยฮะด้านนี้เห็นไหมชน เนี่ย ดันขึ้นหน่อย ฝั่งนี้ชนนิดเดียวเองเห็นไหม นี่แค่ ประมาณเดี๋ยวตลับเมตรวัด ตลับเมตรอยู่ไหนนอกเดี๋ยว วัดไป เอาคิมล็อกจับข้างหนึ่งให้มันถึงเลย ก็อะไรมีอยู่ละมั้งเดี๋ยวก่อน พอก่อนนะเดี๋ยวมือออกดูด้วย น็อตมึงจะขาดอ่ะ เอาโซ่พันรอบอีกอันหนึ่งไปโซ่นั่นพันรอบเลย พันรอบไปรอบไปนั่นรอบเลย ตึงแล้วเมื่อกี้ไม่ตึงให้ มัดเลยโซ่พันอีกพันรอบพันดึงตึงเลย พันไป มัดเอาไม่มัดเลยเอาโซ่นะมัดเลย เสียบแล้วดึงเลยไม่เสียบตัวนอกเลย ดึงไปดึงตึงเลย ดึงอีกดึงไปทางนู้นนี่กลับไม่ดึงไปทางนู้นได้ไหมเข้าไปข้างในอ่ะ ดึงไม่ดึงโซ่ไปทางนู้นเลยดึงมานั่นแหละอย่างนั้นแหละ คล้องอีกรอบหนึ่งนะคล้องข้างล่างก็ได้นั่นแหละคล้องไปแล้วดึงตึง พอแล้วใส่น็อตเบอร์ 12ข้างบนอีกตัวหนึ่งยกขึ้นนี่นั่นแหละนั่นแหละไม่แล้ว นั่นแหละข้างหลังอ่ะ เอาคีมล็อกจับ ข้างหนึ่งต้องใช้คีมล็อกข้างหนึ่งไม่ได้ เอาปลายมันเลย เป็นไว้เรื่อยมันต้องใจร้อน ทำขาทางนี้ใส่ดีหรือยังเนาะ เอาไม้หนุนล้อดีๆล้อหลังโอเค ไปเอายางใหญ่มารองอีกอันหนึ่งกันพลาด ดูเหมือนง่ายๆแต่ไม่ง่ายใช้ยาง ลงไม่แรงวะ ลองคัดซีมันข้างหลัง ลองฝั่งนู้น ประมาณนี้ นี่ห่างเยอะ ห่างไปประมาณสัก หนึ่งเนี่ยขนาดนี้ครับ ห่างกันประมาณนี้ มันต้องขึ้น ประมาณนี้ลองเช็ค ความยาว สอง สองผิดไปประมาณ2 เซนครึ่ง เอาเพลงมาดันนี่ เอามาได้ออก เอาไม่ได้ นี่จับเนี่ยมันจะหล่นมันจับเดี๋ยวเอาอะไรมัดนี่เอาเชือกมัด เอาเชือกใหญ่เล็กไม่ได้ นี่มีเชือกอยู่ได้ มัดทำเป็นพวงทำเลย ออกนะ ลงต่ำๆลงต่ำๆลงอีกไม่ลงพอ ออกนะ พอปล่อยไม่แรง ปล่อยนะ ปล่อยไว้เลย อ๋อ เอามาแรงมาทางนี้ ดึงมา ใช้ครับ มา ถอดนี่ออก เอาด้าม ปล่อยไม่ได้ลงปล่อยหมดเลย ปล่อย ปล่อย ไม่ลงวะ พอ อันก็ไปคืน เปิดไอ้จุกตูดออก ลงแล้วลงแล้ว น้ำมันเยอะเกินไป พอก่อนเดี๋ยว ล็อกไอ้นั่นตึงแล้ว ล็อกตึงก่อน เอาไม้มาลองตัว ได้แล้วได้แล้ว เอาล็อกไป จับไปทางนู้นนี่จับแกน่ะจับอะไรเงินวะ เอาเก็บไว้ เก็บไปเรื่อยไม่ต้องสนใจ เอาไป เอาไป พอก่อน โอ้เยอะแล้วเยอะ สองแก๊กอีก อีก พอ เอาเยอะเลย โอ้เอาละได้ อีก พอแค่นั้นแหละทำงาน โอ้มันเบี้ยวเลย ปล่อยไหมเนี่ยมันเบี้ยว ปล่อยก่อนปล่อยเลย ปล่อยอีก เบี้ยวได้ไงวะ เอาไหมเนี่ยไปเดี๋ยว ย้ายสายมันทับ เอา จากนั้นล็อก ไป ว้าว อ๋อได้แล้วเดี๋ยวก่อน โอ้ ยาวอะไรหมดนี่นะ